สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพอกะเทินคร
สัวัสดีจ้าพี่น้อง
บ สวัสดียามเช้าครับ อยู่ทุ่งนาพ่อพี่น้อง
พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ
ครับ ไม่ได้อยู่บ้านเฮาเด้ออยู่กระบี่คือเก่าอำเภอปลายพระยาครับ
แต่บ่องนี้มีนาเนาะ
มีนาอยู่หน่อยนึงพี่น้อง พอดีข้าวกำลังสวยบ่าวเคนก็เลยมาเก็บบรรยากาศสวยๆให้พี่น้องรับชม
<laughs> แวะก่อนก่อนที่จะไปหาอยู่หากิน
แวะก่อน เพราะเป็นทางผ่านที่เราต้องไปหาอยู่หากินเนาะ
งามอีหลีพี่น้อง
กำลังงามเลย บรรยากาศข้างใน บ่ค่อยหนาวปานไหนครับวันนี้
เย็นๆแต่บ่ถึงกับหนาวเนาะ
ครับผมมันมีลม
พี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดเป็นอันนั้นเด้อจ้ะซุ้ม
ซุ้ม
ให้คนมาชมวิวมา
ชมวิว
กินกาแฟกาแฟเนาะ
ครับผม
เป็นหลังๆค่ะบ่แม่นเขาเอิ้นอันนั้นบ่บ่เคนโฮมสเตย์บ่
น่าจะใช่แต่ที่น่าจะเป็นโฮมสเตย์ ปากน้ำพี่น้อง บ้านปากน้ำเนาะ
จ้า
อำเภอปลายพระยาครับ
ถ่ายสถานที่แต่บ่อยากรีวิวให้ว่า <laughs> ไม่ต้องจ้างเขาเนาะ
<laughs>
<laughs> หยอกๆพี่น้อง ทางผ่านเห็นสวยก็เลยแวะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจ้ะไปไปหาอยู่หากินเฮาคือเก่าจ้ะบัดนี้
ครับผม ไปครับไปลุ้นกันที่ได้อะไรกินเช้านี้ แล้ว พาสติ๊กมาหาหน่อไม้ครับ เมนูของเราเช้านี้
ไม่ ไม่ได้กินนานเลยกินล่าสุดตอนน้องอิ๋วอยู่เนาะ
จ้า
น้องอิ๋วแกงสุกินอยากพี่น้องก็เลยพากันมาหาจ้ะบัดนี้ แกงใส่เห็ดเฮาเมื่อวานนี่เลยจ้ะ
โอ้แหนงก็อ้วนๆทั้งนั้นเลย แต่หน่อเพิ่นอยู่ใส่เนาะคือยังบ่เห็น
พี่บอกเคนป๊าด ป๊าด
<laughs> คือดังปาดเลยแท้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหน่อบอกเคน
อ่าโต
สี่ห้าหน่อผู้แนงอีกคุณเข้าไปเข้าไป
ใส่ อ๋ออยู่ข้างใน
คุณสับลาบอยู่ในบอกเคนเข้าไปเลย
สูงแล้วด้วย
เลือกเอาหน่อต่ำๆเลยค่ะ
เนี่ยทางบอกเคนเข้ามาข้าวหลามนานเลย ไม้ทำข้าวหลาม แต่นานเลยโอ้โหหน่อสูงก็มี
นั่นเลยเฟสน้องไม่ส่ง
แหนง อันนี้เป็นหน่อสูงหนึ่งสองหน่อต่ำอีกสอง เป็นสี่หน่อหน่อไม้
เข้าไปหา
หน่อไม้ไผ่ไผ่บ้านแซบพี่น้องเอาเพชรอย่างก็แซบนี่
ไปบ้าน โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันเคลียร์พื้นที่ก่อนน้ำเกาะพี่น้อง
<laughs> มาพี่น้องผู้บ่าวเคนเข้าไปตัดให้อยู่ในสุมในกอพ่อจ้ะ
รับอาสาสติ๊กเข้ามาได้ เข้าแล้วจะออกมาได้
<laughs> เอาหน่อมาพี่น้อง
เอาหน่อไหนสติ๊กมีสองหน่อ
เอาหน่อเอาหน่อ
สวย
ต่ำสุดค่ะนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็หน่อสูงหน่อสูงหน่อสูง
นี่เลยพี่น้องอันนี้ข้างกันมีสองหน่อ แล้วก็มีอีกหน่อนี้ แล้วก็มีอีกหน่อนี้ นะ แต่เราจะเอาแค่หน่อเดียวจ้ะเดี๋ยวเราขึ้นเมนูออกนะเราค่อยมาเอาอีกหน่อที่เหลือนะบอกเคนเนาะ
จ้า
นะเอาหน่อแหละหน่อเดียวพอ ข้างบนเนี่ยบอกเคนบ่ต้องจิ้มหันดอกจ้ะมันแข็งแล้วนั่นแหละ
บอก เนี่ยเนาะ
จ้า หน่อเดียวเหลือเฟือ
นี่
หน่อเดียวนี่คือ
นี่ประสงค์ของเรา
กินเบิดอำเภอเลยหน่อนี่ก็ได้ มันใหญ่มันยังดอกนี่ดิ นี่ เอาไม้นานี่พี่น้องแต่ภาคใต้ฝนดี
อืม
ไปดิ
คุณเนาะ อ๋อ
วักใหญ่
หน่อใหญ่ก็ได้
อ่ะเอาออกมา ออกมาไหน
หน่อไม้ไผ่บ้านแซ่บด้วยนี่
แม่น
ของแซ่บด้วยพี่น้อง มีหลายหน่ออยู่
มีหลายหน่ออยู่หั่นดิข้างๆกันก็ยัง
เดี๋ยวขึ้นจะปกไว้ก่อนให้ขึ้นขึ้นใหม่ เอาใบไผ่ปกไว้
เด็ บักใหญ่ เดี๋ยวสติ๊กก็จะทำการปอกเปลือก เพื่อเอากลับ
พวกนี้เราเอาแล้วเนาะ
บ่บ่บ่เอาแล้วจ้ะ
บางเคก็จะทำการ มุดออก
ออกมา
มุดออกมุดเข้า
อันแหนงนั้นให้สติ๊กน้ำ
ไอ้ชุบ
แกงแหนงแซ่บ
ไอ้ชุบ
ทุบแหนง มันออกมา
ไอ้ <laughs>
หักแหนงนี่ให้น้ำเนี่ยจ้ะแหนงใหญ่ๆนี่
อ่าติโต
เอาช่วงปลายๆเพื่อนค่ะ โอ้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  โอ้ย โอเคหักเอาดึง
เดี๋ยว
แหนงนี่มันสิลงมานำมันมีหนามด้วยไผ่อันนี้
โอเค น้องบทนัด
นี่
อืม
โอเค
หนึ่งน้อย
ไปพี่น้อง ไปเก็บใบยะนางกันจับบันนี้เนาะ
ไปจ้า เราจะมาเก็บใบยะนางกันต่อพี่น้องมีเพียบพร้อมทุกอย่างเลยเนาะสติ๊กเนาะ
<laughs> จ้า
ข้างหลังของเราก็เป็นสุ่มหน่อไม้ขึ้นมาสักหน่อยก็มีใบยะนางของคู่กัน ใบงามงาม
ใบยะนางกับหน่อไม้ ใบบักใหญ่งามอีหลี
สด สดสด ไม่ได้เสียตังค์อีกแล้วพี่น้องมาบาวเคนสติ๊กนี่
<laughs> โอ้
เพราะ
ใบยะนาง
ของเรามีให้หาเยอะแยะเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
ครัวของเราอยู่กับธรรมชาติเหมือนเดิม
ตู้เย็น
ตู้เย็นของเรา
อยากกินของทะเลแล้วก็ไปลงทะเล อยากกินปลาแล้วก็ไปหว่านเหขวดแย่งเอาพี่น้อง อยากกินหน่อไม้เราก็มาหาหน่อไม้ ใบยะนาง
ดี ได้กำหนึ่ง
จำเรื่องเลยไป พาพี่น้องมาแกงแบบนี้
อ่า ครับไปไปแกงหน่อไม้กินกินยามเช้าอุ่นๆเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
พากันกลับมาถึงบ้านแล้วครับ หน่อไม้ที่เราได้มา ติดล้างทำความสะอาดแล้วก็ทำการเขาเรียกว่า จัก
ซับหรือจักบ้าน
จักหน่อไม้
<laughs>
หรือว่ามาทำเป็นแผ่นบางๆพี่น้อง นี่ ต้องใช้ความสามารถ ส่วนบุคคลด้วยเนาะ
ความชำนาญ
<laughs> ความชำนาญ
ถ้าไผ่บถนัดแบบนี้ก็ ฝานเอาก็ได้ด้วยจ้ะ
ฝานใส่เขียงเอาก็ได้พี่น้อง
สติ๊กถนัดเก็บแบบนี้
ตอนจัก ตอนซับ
บางเขาได้แห้งแซบ นี่พี่น้องจะออกมารูปแบบนี้สวย ถ้าแหนงสติ๊กทุบเอาจ้ะนี่ดิ
ถ้าเป็นแหนงทุบเอา
นี่
เวลาแกงจะเข้าเครื่องดีเนาะ
จ้า
แซ่บ เป็นแกงหน่อไม้ยามหนาวพี่น้อง มาเดี๋ยวเรา ตอนติ๊กจักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องเอาหน่อไม้ไปต้มก่อนเนาะ
จ้าเพื่อลดความขม
เพื่อ ครับผมเพื่อให้ลดความขมลงต้มทิ้งน้ำหนึ่งน้ำ แล้วเราค่อยมาแกงครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการแกงกันเลยเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
นี่ครับ หน่อไม้ของเรา สติ๊กต้มหนึ่งน้ำแล้วครับ แล้วก็ชิมดูว่าขมหรือไม่ขม แล้วเราก็เทน้ำออกพี่น้อง
จืด
ถ้าว่าจืดพอดีแล้วเราก็เทน้ำออก มาเติมน้ำใบยะนางลงไป
ขยี้เรียบร้อยแล้วจ้ะน้ำใบยะนาง
น้ำเขียวเลย
รวดเร็วทัน <laughs> อืม กรองเอาเศษที่เฮาขยี้เนาะเศษใบ
ครับผม
ยะนางจ้ะ โอ้ มาตำเครื่องกันจ้ะบัดนี้เครื่องของเรา มาจ้ะพี่น้องบัดนี้มาตำข้าวเบื่อกับพริกกันจ้า เครื่องของเราสติ๊กใส่แกงใส่บักอื้อใส่ผักกระแยงแล้วก็ใบชะอมผักขาจ้ะลูกโดดแล้วก็เห็ด ที่หามาเมื่อวานกับหอยที่บอกเกณฑ์ไปหว่านแหแล้วเก็บมาหน่วยใหญ่เพิ่นเอาซอนไว้แน่
หน่วยใหญ่อันซอนเดี๋ยวไปงมอยู่พี่น้องมือใด อากาศอุ่นๆหน่อย
พริกกับข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อคือข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้เด้อจ้ะเอาไปแช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะได้เป็นข้าวเบื่อจ้ะ ข้าวเบื่อช่วยให้รสชาติของแกงเปอะแกงหน่อไม้เข้มข้น ตำกันจ้ะแบบนี้
ครับตำเรียบร้อยแล้ว
มาละลายก่อนพี่น้อง อย่าเพิ่นจับตัวเป็นก้อนจ้ะข้าวเบื่อ น้ำใบยะนางเฮานี่แหละละลายเลย
เทลงหม้อเลย แกงหน่อไม้เราจะได้ข้นๆพี่น้อง
แล้วก็คนในหม้ออีกที
ใส่เห็ดลงไปเลย
หอยลงไปเลย ทั้งเห็ดทั้งหอย
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่หอยวันนี้
เครื่องเยอะ
เครื่องเยอะ
ใส่บักอึ หรือฟักทองลงไป ผักกระแยงกับผักขาเป็นขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ
ลูกโดด
โดด พอหม้อของเราเริ่มเดือด เราก็มา กรองปลาร้ากันเลยจ้า ปลาร้าปลาเด็ก กรองเอาก้างออก ถ้าผู้ใดแกงใส่ที่สำเร็จแล้วเป็นขวดก็เทได้เลยพี่น้อง กรองเอาบ่ต้องกรองจ้ะ ตวงใส่ได้เลย นี่จ้ะพี่น้องทุกอย่างของเราสุกแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ ผักกระแยง กับใบชะอมลงไป มันสิบ่ตีกันบ่น้อ
<laughs> ใบชะอม ผักเน่าหรือผักขา ผักเน่า
บ้านสติเอื้อนผักเน่า
อืม
โอ้ยลมขนาดนี้พี่น้องนี่
ลมขนาดเช้านี้ครับ
เป็นอันว่าเรียบร้อยจ้านี่พี่น้อง เมนูแกงหน่อไม้ของเราเช้านี้ มาจ้ะแซ่บๆนำกัน
มาครับพี่น้องเรียบร้อยแล้ว แกงหน่อไม้ถาดยักษ์ ใส่ทั้งเห็ดใส่ทั้งหอย แต่ก่อนอื่นบ่าวเคนก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทั้งหมดตอนนี้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าซับแล้วเนาะ
จ้า
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวเคนและครอบครัวครับ
ที่พี่น้องเขามาติดตามในช่องใหม่อีกครั้งจ้ะเพราะว่าช่องเก่าของเรามันหายเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ ครับผม ช่องใหม่อืม ครับมันมีปัญหามันผ่านไปแล้วครับ มามาเริ่ม
สู้กันใหม่
ทำช่องใหม่ในปีใหม่มีอะไรเซอร์ไพรส์มีอะไรอัปเดตใหม่เรื่อยๆบ่าวเคนจะพยายามพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆรอติดตามรอชมเนาะ
จ้า
แล้วเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ใหม่ในช่องใหม่กับในปีใหม่ของเราเนาะครับเนาะ
สิโบสิให้
<laughs>
ม่วนกว่าช่องเดิมอีกแน่นอนใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนแต่ต้องพี่น้องต้องติดตามเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม <laughs> ครับผม ครับผม
พี่น้องหลายคนอาจจะเคยกดติดตามในช่องเก่าแล้ว แต่ช่องใหม่อาจจะยังบ่กดเนาะ
ครับผมครับผม
เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะ
ครับผม เดี๋ยวตอนเย็นนี้รอน้องอันดาเลิกเรียน เราจะมาฉลองหนึ่งหมื่นซับด้วยกันครับ
จ้า
คอยลุ้นตอนเย็นมีอะไร เซอร์ไพรส์เนาะของน้องอันดาครับ
<laughs> จ้า
แต่นี่เรามากินนี่ก่อนครับ แกงหน่อไม้ถาดยักษ์
ใส่เห็ดใส่หอย
ขอหอยกันเด้อพี่น้องโอ้อ้วน
อ้วนหอยอ้วน
ฮ้อน
ฮ้อนเด้อ <laughs> ลมขนาดเลยมัน
อ่า
โอ
อื้
ย
ม แซ่บมาก
เสียงดูดหอยยัง
<laughs>
กระแซ่บพี่น้อง หอยบางหอยอ้วน
โอ้ยตัวใหญ่ เดี๋ยวว่าเคนจะพาไปงมพี่น้อง ตัวใหญ่ๆนั่นเลยเนาะ
อืม แซ่บครับ ผักหวาน ผักเลิศ ไม่เห็นแกงหน่อไม้แซ่บ
ของคู่กันแกงหน่อไม้เนาะ
ลูกโดดไม่ต้องเกรงใจเด้อจ้า โอ้โห
โอ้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  หนาวบะสั่นๆแท้
หนอง
ใช่เลย
เผื่อจะได้กินสวยเติบ เผื่อไปหาเผื่อมาเอ็ดเนาะ
<laughs> จ้ะ ดอกเห็ดพี่น้อง
ตรงเฮ็ดสติ๊กยังบ่อยนั่น เบิ่งดิ ฮ้อนแน่นอน
เป็นดอกเป็นดอกเลย ผักหวาน ผักคุณเลิศหรือนางเลิศแล้วก็ผักอย่างเนื้อที่กินแกงหน่อไม้แซ่บผักพายบะ
ผักแว่น
ผักเว้น
ผัก ผักพายผักเล็บม้าแบบนะ
เสียดายทางใต้บ่มีเนาะ
ของหอย อืม
มันแต่บ้านเรา
เนี่ยอยู่ในหอยนี่มือใหม่พาไปงมเลยเด้อบอกเคน
จ้าเบิ่งบรรยากาศมันอุ่นๆจังหน่อยนะแม่
<laughs>
หนาวเบอ
อืมอืมโยนเลย อืม อ้วนหอยปะ
อืม ปอดหน่อยเนี่ย หน่อยเนี่ย มันก็มันใหญ่แท้
เต็มปากเต็มคำ
นะพี่น้อง
อืม
มันคือใหญ่คือโตแท้หน่อยเนี่ย
<laughs>
อืม อ้วน
ใช่ปะ
อือหืออ้วนแหงดูดบ่ออก
ตื่นให้ออก
เป่าตูดก่อน
<laughs> ตื่นแงง นั่นแหละ
อืม
อ้วน
อ้วน มันใหญ่ฮะ
เพิ่นอ้วนแฮงเพิ่นก็บ่อยากออกแล้วบัดนี้เพิ่นคับ
<laughs> อ้วน มาครับพี่น้อง ผู้ใดอยากสดฮ้อนๆยามเช้าแก้หนาว
ฮ้อนแน่นอน
<laughs> ฮ้อน
ควัน โอ้แซ่บดี เมนู แกงเปอะ
ดอกเห็ด
แซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่แซ่บใช้อ่างทองโอ้ยลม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 
เข้ากับบรรยากาศ ยามหนาวนำ
อืม
ทางนี้ก็อุดมสมบูรณ์พี่น้อง เมืองหน่อไม้มีให้กินหมดปี
ก็กินอย่างก็ได้กิน
ครับ
บ่ต้องไปตลาด ยกเว้นบางอย่างที่มันบ่สามารถหาได้เนาะ มีอย่างในบ่าวเคนที่เราหาบ่ได้ ผงชูรส
ผงชูรสน้ำปลา
น้ำปลา
ที่เหลือเราพาไปตู้กับข้าวเขาเนาะ
จ้า
ตู้กับข้าวบ่าวเคนสาวติ๊กมีทุกมุม
ห่างไกลโลกแน่นอน ห่วงกันแต่เด็กน้อยแหละพี่น้องไปโรงเรียนเนาะ จักก่อนหน้านี้ผู้ปกครองไปเที่ยวปีใหม่ใส่มามั่ง
<laughs>
<laughs>
อืม
แต่ทางโรงเรียนเพิ่นก็มีมาตรการดีอยู่ดอกว่าเพิ่นบอกว่าผู้ใดไปที่เสี่ยงไม่ต้องมาโรงเรียนก็ได้ลูก
ครับผม ยังไงก็ต้องอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าอากาศเย็นแล้วก็
โรค
โรคก็หลายขึ้นคุมื้อเนาะ
ยอดพุ่งคุมื้อเนาะ
ครับผมต้องดูแลสุขภาพ
อีต้นหมอมาอย่างดอก
<laughs>
เป็นเลยเนาะ แล้วสิรักษาไผต่อไผ
อืม แซ่บมากเลยเมนูเช้านี้พี่น้อง สุดยอดเนาะสาวติ๊กเนาะ พากันกินไปเรื่อยพี่น้องโอ้ยแซ่บสะใจ
นั่งกินอยู่นี่ครึ่งชั่วโมงหมดเลยสติ๊กค่ะกินตัวแตกเลยเมนูนี่มะ
<laughs> ของมักสาวติ๊กครับอืมวันนี้ก็พาไปชมบรรยากาศทุ่งนายามเช้า
จ้า
พาไปเก็บหน่อไม้พามา
จ้า
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่คลิปเดียวเลยเนาะเพราะว่ามีพี่น้องหลายคนที่ขอเข้ามาว่าโอเคไปหาอยู่หากินแล้วก็
พี่น้อง แมน
ทำสู่กินในคลิปเดียวเลย จะได้เป็นอะไรที่กระชับเนาะครับผมขอบคุณสำหรับคำแนะนำเนาะครับเนาะเอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
แม่นจ้ะ สวัสัดีจ้า
บ
ขอบคุณทุกคำแนะนำติชมจ้า